Colgate Brand Day ได้เป็น Youpikker เริ่มที่ สองเก้าเก้า ถึง สี่เก้าเก้า มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษเพิ่ม สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ผมจัดเป็นหมวดหมู่ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากสินค้าแบรนด์ที่เราได้รู้จักกันก็คือของ Colgate นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็คือเราซื้อสินค้าเนี่ยในหมวดของ Colgate เนี่ยนะครับที่เป็น Youpik Choice นะครับ เราจะมีโอกาสได้เป็น Youpikker นะครับนะครับ ซึ่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับแค่ สองเก้าเก้า นะครับ ซึ่งแล้วจะส่งฟรีด้วยนะครับ สองเก้าเก้า นี่คือจะส่งฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาสได้นะครับ หนึ่ง ได้สินค้าที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยเอาไปใช้นะครับ สอง เราจะมีโอกาสได้รับนะครับการสร้างรายได้นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Youpik นะครับ ซึ่งเป็น social commerce ที่ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งระบบ dropship แล้วก็ระบบ Affiliate และแถมยังมีสินค้าให้เราได้เลือกจำหน่ายและขายนะครับมากกว่า หนึ่งแสน รายการนะครับ ซึ่งเรื่องของเทคนิคและการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มปิดของผมได้นะครับ ถ้าท่านใดสมัครผ่าน ไอ ดี แล้วก็รหัสของผมนะครับ ซึ่งสามารถสมัครผ่านได้นะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code ซ้ายมือนี้นะครับ หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือแอดไลน์มาหาผมก่อนก็ได้ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะช็อปสินค้าในแบรนด์ของ Colgate เนี่ยยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูข้างบนนี้ข้างบนนี้นี่ที่ผมเอามาวนๆนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีเนี่ยเนี่ยอย่างอันนี้เป็น Colgate เริ่มต้นที่ สองเก้าเก้า ใช่ไหมครับ Colgate Brand Day เริ่มที่ สองเก้าเก้า อ่ะเราลองคลิกเข้าไปได้เข้าไปดูนะครับ ก็จะมีสินค้าที่เกี่ยวกับ ในเครือนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะมีโปรเทคมียาสีฟัน Colgate เห็นไหมครับเนี่ยซึ่งเขาเอามาจับเป็นหมวดหมู่อย่างยาสีฟันอันนี้มีสี่หลอดเห็นไหมได้สี่หลอดได้สี่หลอดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีจำนวนให้อ่าอย่างใครใช้โปรเทคก็ไปเลือกโปรเทคก็จะมีสี่ สี่ชุดอ่าสี่ชุดแบบนี้เห็นไหมนะครับก็จะมีสินค้าอยู่ประมาณนี้เนี่ยก็สินค้ามีมีให้เลือกอยู่ประมาณไม่กี่รายการ แต่ว่าข้อดีก็คืออะไรครับ เรามีโอกาสที่จะใช้ทุนน้อยนะครับ แล้วเข้ามาทำรายได้กับเอ่อโปรเจกต์แล้วก็ของ Youpik เนี่ยได้แบบไม่จำกัดนะครับ เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ย หลายๆท่านเนี่ยประสบปัญหา นะครับไม่ว่าจะเศรษฐกิจหรือโควิดผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราสามารถ สร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับอันนี้คือการซื้อแบบสองเก้าเก้าส่วนเรื่องของการซื้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้พอเราซื้อแล้วเนี่ยนะครับพอเราซื้อเราซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราเอาไปบอกต่อถ้าเราไปบอกต่อเนี่ยมีเพื่อนซื้อสินค้าเห็นไหมครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วสมมติสมัครสองเก้าเก้าแล้วเราเอาลิงก์นะครับไปแชร์บอกต่อเพื่อนเฮ้ยมาซื้อดีเนี่ยมันมีสินค้าลดราคา แล้วเพื่อนเราซื้อเราจะได้คอมมิชชั่นเพิ่มมาอีกยี่สิบสามบาท อันนี้คือเราเราสมัครแล้วเราไปไปบอกต่อเพื่อนเราได้ยี่สิบสามบาท นะครับโอเคไหมทีนี้ยังไม่หมด อันนี้สองเก้าเก้าใช่ไหมครับก็จะมีสามเก้าเก้าอีกอ่ะสามเก้าเก้าอยู่ไหนเลื่อนไปนี่สามเก้าเก้านะครับ ก็จะมีสามเก้าเก้า ก็ให้เราได้เป็น Youpikker ได้เช่นกันเห็นไหมก็จะมีสินค้าในแบรนด์ของอันนี้ก็จะเป็นของ คองเกตเลยนะครับก็จะมีจำนวนสินค้าอยู่สี่อ่าหนึ่ง หนึ่งชุดเนี่ยมีสี่รายการสี่รายการสี่รายการไหมครับเนี่ยก็สินค้ามีอยู่ประมาณนี้นี่ แบบนี้ นะครับซึ่งนะครับ ถ้าเราสมัครไม่ว่าเราจะสมัครสองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าก็แล้วแต่แล้วเราไปบอกต่อเพื่อนให้เพื่อนมาซื้อยาสีฟันคองเกตชุดเซตนี้ แล้วเพื่อนซื้อเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการที่เราไปบอกต่อนะครับก็คือ อ่าไปบอกแล้วก็ไปชวนเขามาซื้อสินค้านะครับก็คือสี่สิบเจ็ดบาทเห็นไหม ก็ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งสินค้านะครับเพราะว่าทุกอย่างบริษัทจะเป็นคนส่งให้เราเองทั้งหมดนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับยังไม่หมดจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสี่เก้าเก้านี่นะครับก็คือเป็นสินค้าคอนเกตแบรนด์เดย์ในส่วนของสี่เก้าเก้าไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่สองรายการนะครับจะมีอยู่สองรายการซึ่งถ้านะครับเพื่อนเราถ้าเพื่อนเราเนี่ยเขาเข้ามาซื้อสินค้านะครับในหมวดนี้ ซื้อสินค้าในหมวดนี้เนี่ยแล้วเราไปบอกต่อ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับจากการที่เขาซื้อสินค้า ที่เราเอาไปบอกต่อเนี่ยหนึ่งชุดก็คือห้าสิบเก้าบาท เราขายได้ไม่จำกัดนะครับอ่าเราขายได้ไม่จำกัดทีนี้ประเด็นคือแล้วเราจะสมัครยังไงวิธีการสมัครนะครับก็ไม่ยากสมมุติว่าเราเลือกที่สี่เก้าเก้าเราก็กดไปที่สินค้าชิ้นนี้อ่ะกดเข้าไปนะครับทีนี้ของเพื่อนๆเนี่ยเมนูตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าสมัครเลยนะครับก็ให้เราหรือว่าซื้อเลยนะครับน่าจะเป็นซื้อเลยเป็นคำว่าซื้อเลยนะครับของผมเนี่ยผมอัปเกรดมาแล้ว อ่าแล้วก็ให้สังเกตด้วยว่าตรงนี้เป็นสินค้า Youpik Choice นะครับมันจะต้องมีโลโก้นี้นะถ้ามีโลโก้นี้เพื่อนๆซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยนะ โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยอ่าเราก็ซื้อพอซื้อเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็ ทำตามระบบนะครับ ซื้อก็กดซื้อนู่นปุ๊บอะไรให้เรียบร้อย ส่วนเรื่องของของอวิธีการสมัครถ้าดูแล้วไม่เข้าใจแล้วงงเนี่ย ก็ให้ดูวิธีการสมัครตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาวิธีการสมัครเอามาไว้ให้ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นของ Colgate นะครับ ที่เขาจัดเป็น Colgate Brand Day นะครับ ก็คือเป็น Youpikker หรือว่า เป็น Youpikker นะครับ สามารถที่จะเข้ามา สร้างรายได้เพิ่มนะครับ กับแพลตฟอร์มของ Youpik นะครับ โดยการที่ เราจะจำหน่ายหรือขายนะครับ สินค้าเยอะได้เยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมีสินค้าตามหมวดหมู่นะ นี่เลยนะครับเนี่ยเราก็เลือกหมวดหมู่ได้ เราอยากขายสินค้าตัวไหน เราเลือกขายได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตามหมวดหมู่ที่เราต้องการ นะครับ แล้วเราก็จะได้รับคอมมิชชั่นนะครับ สินค้าแต่ละรายการที่เราแชร์ออกไปเนี่ยจะมีคอมมิชชั่นทุกชิ้นเลยเห็นไหมครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ หนึ่ง เราไม่ต้องสต็อก สอง นะครับ เราไม่ต้องส่งของ สาม นะครับเขามีระบบเก็บเงินปลายทาง สี่ นะครับ สามารถลูกค้าเราเนี่ยนะครับ สามารถ คืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบครับรีบตัดสินใจเข้ามาดีกว่าเราปล่อยให้โอกาสเสียไป สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สามร้อยเก้า หรือ สี่ร้อยเก้า เนี่ย ผมเชื่อว่ามันช่วยเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆได้ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ นะครับ เข้ากับเข้ามาเรียนรู้ อ่านะครับ อันนี้คือ Colgate Brand Day นะครับ แต่ผมจะเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็คือนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมเองนะครับ ได้จับ จับมือกับทีมนะครับโปรโมทอ่าต้องบอกว่าจับมือกับทีมโปรโมทอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ ได้จับมือนะครับกับทีมโปรโมท เบอร์หนึ่งนะครับของ youpik เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาจะ สอนเรื่องของการยิง ad นะครับ เขาจะมีกลุ่มปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับ เลือกตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะสมัคร สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า หรือ เก้าเก้าเก้า ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มของผมได้นะครับ ผมจะมีกลุ่มสอนเฉพาะอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการขายเทคนิคการขายก็เข้ามาในกลุ่มได้ แต่ต้องทักไลน์มาหาผม นะครับ แต่ว่าถ้าพิเศษไปกว่านั้นก็คือ ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามาช็อปหรือว่าซื้อสินค้า Youpik Choice ที่มีมูลค่านะครับอยู่ที่ ห้าร้อย ห้า อ่า หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้คอร์สพิเศษไปเลยก็คือคอร์สยิง ad เป็นกลุ่มยิง ad อันนี้คือการันตีว่าถ้ายิง ad ตามนี้เพื่อนๆจะมียอดนะครับ เพราะว่า เอ่อเขาเป็นทีมยิง ad นะครับเขายิง ad มาแบบโอ้โหเยอะแยะมากมาย แล้วเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาจอย ทีมกับเขา วันนี้ก็เลยอยากอลองเสนอโอกาสให้กับเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เราไม่บังคับกันนะครับ เพื่อนๆจะเริ่มต้นที่ สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เก้าเก้า หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ก็ได้นะครับ ซึ่ง หลายๆท่านนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ เข้ามาเรียนรู้เรื่องของการยิง ad ก็ทำโปรนี้ แต่เดี๋ยวลองดูผมอาจจะมีโปรพิเศษให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีเงื่อนไขก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในกลุ่มนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้อ่าทำยังไงถึงจะได้นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าอยากมีรายได้หลักแสนนะครับกับ Youpik นะครับ เพื่อนๆต้องเลือกว่าจะเริ่มสร้างรายได้จาก การช็อปหรือซื้อสินค้าหมวดไหน แค่นั้นเอง นะครับ เลือกได้หมดอย่าซีเรียสนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นสายขาย แล้วเรามีทักษะในการยิง ad อยู่แล้วก็สมัครแค่ สองเก้าเก้า ครับ แล้วก็ไปลุยขายเลยครับ ขายใน Marketplace ก็ได้ ขายใน TikTok ก็ได้ ขายใน YouTube ก็ได้ ขายใน Twitter ก็ได้ ขายได้ในทุกแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆใช้ เป็นประจำอยู่แล้ว นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะทดลองใช้ตัว แอปพลิเคชัน Youpik ก็สแกนนะครับ แล้วก็โหลดนะครับ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ใต้คลิปตรงนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งอัปเกรดนะครับ ทักมาหาผมก่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอัปเกรดแล้วไม่มีผู้แนะนำเพื่อนๆจะไปติดกับบริษัท ซึ่ง ข้อเสียคืออะไร เพื่อนๆจะไม่มีคนสอนงานนะครับ อ่าผมก็จะสงวนสิทธิ์ในการสอน ข้อมูลต่างๆ เทคนิคต่างๆเนี่ยในทีมเฉพาะเท่านั้นนะครับ อ่ะต้องบอกประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ลุยใหม่ครับ วางเป้าหมายว่าปีนี้เนี่ยสิ้นปีเราจะมีรายได้กับ Youpik เท่าไหร่ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้เพราะว่าตอนนี้ระบบเขาปรับมาโอ้โหค่อนข้างจะดีมากนะครับ ดีมากเลยแหละ ระบบต่างๆ ตอนนี้ลองเล่นดูแล้วถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับการโดยเฉพาะการจ่ายเงินตอนนี้จ่ายเงินเป็นปกติแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ มาสร้างได้ด้วยกันกับ Youpik นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ